สวัสดีทุกท่านนะคะสำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้โดยที่ไม่ได้กดติดตามนะคะสำหรับคนที่กดติดตามอยู่แล้วนะคะขอบคุณมากๆนะคะวันนี้หมอรินจะมาทำนายดวงวันเกิดในเดือนกันยายนนะคะ2567เป็นกำลังใจให้หมอรินในการกดติดตามกดถูกใจแล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นค่าครูนะคะการทำนายดวงวันเกิดของคนเกิดวันจันทร์ในเดือนกันยายนการงานของคุณในช่วงนี้นะคะคนที่ทำงานประจำให้ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งความคิดเห็นไม่ตรงกัน ที่สำคัญคุณควรให้ความเคารพผู้ใหญ่หรือผู้ที่อาวุโสกว่าในเรื่องของการทำงานในที่ทำงานคนที่ทำงานเกี่ยวกับสื่อโซเชียลช่วงนี้คุณจะยุ่งจนไม่มีเวลาสนใจอย่างอื่นให้คุณตั้งใจลงมือทำความสำเร็จรอคุณอยู่ใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานจะมีคนให้คอยให้ความช่วยเหลือและคุณจะฝ่าฟันอุปสรรคไปได้จนคุณประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงิน สำหรับชาววันจันทร์ช่วงนี้คุณสับสนว้าวุ่นเกี่ยวกับเรื่องเงินให้คุณบริหารจัดการการเงินของคุณให้ดีให้ใช้เงินด้วยความระมัดระวังอะไรที่ไม่จำเป็นนะคะให้ตัดออกไปก่อนคุณจะเสียเงินเกี่ยวกับการพักผ่อนท่องเที่ยวแต่คุณจะมีโชค จากหญิงตั้งครรภ์นะคะ หรือเด็ก ให้คุณมีความสุขพอใจกับสิ่งที่คุณเป็นอยู่ให้อยู่กับปัจจุบันไม่เครียดหรือว่ากังวลเกี่ยวกับเรื่องเงินจนมากเกินไปในเรื่องของความรัก ใครที่มีปัญหากับแฟนคนรักให้ใจเย็นในการแก้ไขปัญหา คนที่มีแฟนมีคู่ ระวังความรักมีปัญหา ระมัดระวังการเลิกลาช่วงนี้ระมัดระวังคำพูดให้ดีอย่าใช้อารมณ์ คุณจะได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงนี้นะคะและที่สำคัญคุณจะมีโชคจากคนรักหรือว่าแฟนมาต่อกันในเรื่องของสุขภาพคุณจะมีอาการปวดเอวปวดไหล่ปวดแขนปวดหลังมีปัญหาสายตา และเป็นหวัดอุบัติเหตุให้ระมัดระวังเกี่ยวกับทางน้ำนะคะนี่คือการทำนายดวงวันเกิดของหมอรินนะคะไม่อยากพลาดสำหรับการทำนายดวงวันเกิด ในวันถัดๆไปฝากกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ